กลับมาอีกครั้งกับ DirenmaTV ออนไลน์เกมคุณอยู่กับเกม TS3 IDLE เป็นแนวเกมแบบไหนพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมกันนิดนึงนะฮะ Level up แล้ว
前面好像有人在求救，
ช่วงหาวเฮินหาวล่ะว่าชื่ออะไรว่าเตอร์เฮินหาว
快帮忙！
<laughs> มีระบบท้าทายคนครับผม ในการสอนเล่นเกมก่อนนะฮะ ปุ๊บ เอฟเฟกต์โอ้โห กระโดด แหมเอฟเฟกต์ตัวนี้เป็นไง ไม่ได้ทันในเอฟเฟกต์ครับพี่น้อง ไม่ได้ทันในเอฟเฟกต์เกมจบก่อน ได้ตัวอะไรใหม่เนี่ยผู้ใช้ธนูโหดร้าย
是玄武军的射手乐进，
คุณได้สมาชิกใหม่หนึ่งคนเข้าทีม
来提升乐进的战斗力吧。
คุณต้องตั้งใจเล่นมากกว่านี้เพื่อให้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง
点击跃进的头像，
และฮีโร่ที่ฉันให้มาคือตัวนี้
使用武将经验单，刚才得到的装备也，我们的武将变得更好了。我们继续前进，恶魔精兵出现了，
โปรดสวมใส่ไอเทม จูร่ง
大家准备作战。
ท้าทายนี่จูร่งเป็นไง
先吓吓他们，拍好了，
เอาจูร่งเข้าทีม
我们来看看跃进的表现吧。
เป็นแนวเกม turn-based อีกหนึ่งเกมนะครับผม ulti ต้องมาแล้ว ulti ต้องมาแล้วจูร่งไปดู ulti จูร่งเนี่ย สักตัวเถอะเฮ้ย โอ้โห โอ้โหกระโดดเหินเห่าโอ้โห เก็บของรางวัลแล้วก็จบ แนวผจญภัยอีกหนึ่งเกม ที่เข้ามาวันนี้นะครับผม DirenmaTV ออนไลน์เกมก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตเกมใหม่พี่น้องได้รับชม ตัวนี้อัปเกรด กดค้างไว้ได้เลย ยืนยัน สวมใส่ เป็นเกมน่ารักน่ารักฟังแบบเพลงสบายๆนะพี่น้องนะ ครับก็ เล่นกับเพื่อนได้ไหมอ่ะระบบอ่ะ ได้ แล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ยไม่มีใครดาวน์โหลดเกมนี้เลยวะเนี่ย <laughs> เข้ามาเล่นกันเยอะๆเนาะ
找出敌人弱点，给予致命一击。
up level ก่อน up level ก่อน สวมใส่ครั้งเดียวอุปกรณ์ไม่มี ตัวนี้ตัวไร ทรงหยง เต็มแล้วทรงหยง โอ้ยังมีไอเทมสวมใส่ให้ทรงหยงอยู่นะ อีกตัวหนึ่งคือทหารหูขาว ฮะ EXP หมด ไปท้าทายด่านใหม่กันครับผม สามารถเปิดออโต้ได้ไหมอ่ะ ไปจับฮีโร่ จับสำเร็จนะฮะ พอจับสำเร็จก็ได้ monster เข้าทีม หนทางสู่ความสงบ รับก่อนเลย500ตำลึง แบบนี้ต้องต่อสู้แล้วพี่น้อง ท้าทายด่วนเลยครับ จะโหดขนาดไหน ต่อสู้ได้ มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง โอ้โห นิดหน่อยนะ โอ้โหไม่เท่าไหร่พี่น้อง ทีมเรายังไปต่อได้นะฮะไม่เท่าไหร่ level up แล้วครับผมโอ้โหเกมเล่นง่ายนะฮะ ระบบเกมเล่นง่ายมาก สมาชิกใหม่ของเราไม่
喝一杯酒。
ค่อยสนใจเท่าไหร่ ทหารหูขาว สวมใส่ให้ทหารหูขาวหน่อย
前往郡城的路被
ไปดูระบบเมืองกันแผนผัง
必须完成主线关卡后才能开放。
เกมจะเป็นยังไงบ้าง อีเวนต์ของขวัญ login นะฮะ ได้ไปแล้ว พลกงหมิง คำสั่งรับสมัคร ล่าสุดต้องผ่านด่านก่อน ไม่นั้นไม่สามารถไปได้ ภารกิจเกม
放心吧，我会保护大家的。
เป้าสามเหนี่ยงอะไรเป้าสารเนี่ย งัดจิ้งที่ปรึกษา ของเราต้องตัวรบเว้ย ไปดู ได้100ตำลึง
喝一杯酒，一辈子就是兄弟。
อธิบายตัวละครนะฮะแล้วก็เรื่องราวจบกันไป
有事情我来扛。
รายชื่อขุนพลที่คุณจะต้องตามเก็บไว้คล้ายเป็นกาชานะฮะ ประมาณนี้กับเกมใหม่นะ ภารกิจรับไปก่อน โอ้ก็ไม่ยากนะเกมก็ไม่ยากนะฮะเล่นไม่ยากนะฮะ เกมเล่นไม่ยากเล่นง่ายๆนะครับ
前往郡城的路被布置封闭，
EXP ไม่เหลือ EXP ไม่เหลือแล้วพี่น้องต้องมีท้าทายด่วนแล้วล่ะ
必须完成主线关卡后才能开放。
มาแล้ว อุ๊บ เอ้ย Yes เกมเล่นง่ายมากครับผม สำหรับสายที่แบบ ฟรีๆท้าทายด่วนนะฮะท้าทายด่วน ท้าทายด่วนภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอซูมนิดนึงฮะ เผื่อพี่น้องมองไม่เห็น มาครับ เฮ้ยมาแล้ว ว้า MVP ท้าทายต่อสิ เฮ้ยคุณหลงทหารจะตายโอ้โหเกือบตายพี่น้อง แหมพี่น้องสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะฮะ ในโทรศัพท์มือถือนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้ก็โอเคนะฮะโอเคโอเคเกมโอเคมีการต่อสู้ท้าทายไปเรื่อยๆนะฮะ ดูระบบการต่อสู้ก็เป็นระบบ คล้ายๆปล่อยให้มันเล่นเองนะเวลาการต่อสู้อ่ะ เอ้ย หมูหมากาไก่เลยครับเกมนี้เล่นชิวๆนะฮะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยกับ DirenmaTV เกมจะนำเกมดีๆมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันอีกในวันข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ